ไม่ตลกเดี๋ยวเปลี่ยนบทใหม่
เออยากยากแต่ต้องเชื่อ
อุ้ยนั่นแรงโห
เล่นใหญ่ไป
ขอโทษ เจ็บเปล่า
เราค่ะ เวลาแบบเพลงอย่างเงี้ยค่ะหนู ท่ามันไม่ค่อยออกอะค่ะแบบบางครูเขาบอกตามมา
รีบอาบน้ำจะไปซ้อมไหมถ้าซ้อมรีบไปซ้อม
อ๋อ ก็เลยกลัวเลยป่ะก็เลยกลัวที่มือจะแบบเดี๋ยวจะโดนว่าอีก มันเหมือน
มานี่มาเนี่ยคุยกับคุณเต๋า
ก็จะแบบ ถ้าข้างในเราโกรธจริงใช่ป่ะถ้าเราก็ออกมาคือ
ไม่มีสมาธิ
ที่ตื่นเต้น
ไม่แต่ถ้าพี่ได้ยินผมก็จะรู้สึกว่ามันตะโกนเลย
นะเหมือนจะไปลบหรือทำอะไรสักอย่าง
ใช่คือมันต้องปะทะเข้าใจว่าแบบเราไม่ได้ขึ้นเวทีคนเดียว
เสียงหลบได้ไหมครูบอก มันไม่แรงเสียงหลบบอกแต่มันรู้สึกเค็มๆนิดนึงนะครู